กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆเนาะวันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะ ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหนึ่งค่ะพี่ๆนะวันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหนึ่งค่ะพี่ๆวันนี้น้องมีพระนะคะพี่ๆนะมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พระช่องน้องค่ะพี่ๆเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆเนาะชอบถูกใจยังไงค่ะพี่ๆสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการค่ะพี่ๆนะช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะพี่ๆเนาะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆถ้าเป็นปลายทางนะคะจะมีค่าจัดส่งเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ๆเนาะถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนนะคะพี่ๆนะน้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆเนาะพร้อมโอนสะดวกโอนน้องยินดีส่งให้ฟรีนะคะ ชอบสนใจค่ะพี่ๆถูกใจองค์ไหนยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะน้องปล่อยให้พี่ๆในราคาองค์ละสามร้อยบาทค่ะพี่ๆนะราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆเนาะสี่องค์ หนึ่งพัน บาทนะคะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบยังไงค่ะพี่ๆสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆนะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆเนาะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดนะคะ ติดต่อหาน้องค่ะพี่ๆทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะราคาองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆเนาะ ขออนุญาตเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อคล้ายค่ะพี่ๆองค์แรกเป็นหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นที่หนึ่งค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นที่หนึ่งค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆนะเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบถูกใจยังไงค่ะพี่ๆนะสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะพี่ๆต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อหลิวค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆรุ่นสุขใจค่ะพี่ๆเขียนสุขใจค่ะ เรียมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะพี่ๆนะเรียมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะ หลวงพ่อดิ่ววัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆนะต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพ่อท่านเขียวค่ะพี่ๆนะเป็นพ่อท่านเขียวนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะวัดหลงมนค่ะพี่ๆนะพ่อท่านเขียววัดหลงมนค่ะสองห้าหนึ่งสามค่ะพี่ๆเนาะพศสองห้าหนึ่งสามค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็น พระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีค่ะพี่ๆเนาะพระสมเด็จเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็น หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเงินค่ะโคกยายหอมค่ะพี่ๆนะเขียนโคกยายหอมค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ พระราชธรรมภาภรณ์ค่ะพี่ๆนะวัดดอนยายหอมค่ะพี่ๆจังหวัดนครปฐมค่ะพี่ๆนะจังหวัดนครปฐมค่ะสองห้าศูนย์หกค่ะพี่ๆองค์นี้พศสองห้าศูนย์หกค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆเนาะเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงค่ะพี่ๆสนใจยังไงนะค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆ หลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะสวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆเนาะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนะพระช่องน้องนะคะชอบยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อมาได้ค่ะต่อไปองค์ที่เจ็ดค่ะพี่ๆนะองค์ที่เจ็ดค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆเนาะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆเนาะเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พระองค์ที่เจ็ดนะคะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะฐานค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็น พระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆนะเป็นพระกำแพงซุ้มกอนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะสวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆนะเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบยังไงค่ะพี่ๆสนใจยังไงติดต่อหาน้องค่ะพี่ๆนะทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ ติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆเป็นพระกำแพงซุ้มกอนะคะสวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆนะฐานค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆเนาะเป็นพระปิดตานะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆนะเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงค่ะพี่ๆนะสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆเนาะ ค่ะลืมให้ดูฐานค่ะพี่ๆ ต่อไปองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตานะคะ ต่อไปองค์นี้เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะพี่ๆนะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะองค์ที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆนะเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ชอบสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะพี่ๆเนาะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดนะคะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆเนาะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะพี่ๆนะปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆเนาะสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระสมเด็จองค์ที่สิบสองค่ะพี่ๆนะองค์ที่สิบสองเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบถูกใจยังไงค่ะพี่ๆเนาะสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปเป็นพระสมเด็จองค์ที่สิบสามค่ะพี่ๆนะองค์ที่สิบสามเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆเนาะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบถูกใจยังไงค่ะพี่ๆเนาะสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะพระองค์ที่สิบสี่เป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นพระสมเด็จปกโพค่ะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะสมเด็จองค์ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ที่สิบหกค่ะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบหกค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆเนาะเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบยังไงค่ะพี่ๆสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะ ชอบสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะพระสมเด็จนะคะองค์นี้องค์ที่สิบหกค่ะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบหกนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆพระสมเด็จองค์ที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆเนาะเป็นพระสมเด็จนะคะสวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆนะเก่าๆเดิมๆเลยค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็น พระวิบูลวชิรธรรมค่ะพี่ๆนะพระวิบูลวชิรธรรมค่ะถ้าอ่านผิดพลาดประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆนะถ้าอ่านผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ที่ระลึกปลอดภัยค่ะพี่ๆองค์นี้เขียนที่ระลึกปลอดภัยค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สองห้าหนึ่งศูนย์ค่ะพี่ๆนะองค์นี้พศสองห้าหนึ่งศูนย์ค่ะด้านข้างค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ สองห้าหนึ่งศูนย์ค่ะพี่ๆนะสองห้าหนึ่งศูนย์นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อบุญค่ะพี่ๆนะเขียนหลวงพ่อบุญค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รุ่นเมตตาค่ะพี่ๆนะ ไม่ใช่ค่ะ รุ่นมหามงคลค่ะขออภัยค่ะพี่ๆรุ่นมหามงคลค่ะ หลวงพ่อบุญค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อบุญรุ่นมหามงคลค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็น พระพุทธโสธรค่ะพี่ๆนะพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทราค่ะพี่ๆเนาะพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทรานะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะแปดสิบปีกรมตำรวจค่ะพี่ๆนะเขียนแปดสิบปีกรมตำรวจค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระพุทธโสธรค่ะพี่ๆนะเมืองฉะเชิงเทราค่ะพี่ๆเนาะพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทราค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดค่ะเขียนหลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อแดงวัดสระไม้แดงค่ะพี่ๆจังหวัดชัยนาทค่ะพี่ๆเนาะจังหวัดชัยนาทนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ๆนะด้านหลังเขียนหลวงปู่สุขค่ะพี่ๆ ด้านหน้าเขียนหลวงพ่อแดงวัดสระไม้แดงค่ะพี่ๆนะจังหวัดชัยนาทค่ะพี่ๆเนาะจังหวัดชัยนาทนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่เนาะสวยเดิมเก่าเดิมทุกรูปทุกองค์เลยค่ะพี่ๆนะต่อไปค่ะพี่ๆองค์ที่ยี่สิบสองค่ะพระองค์ที่ยี่สิบสองเป็นพระครูลุงค่ะพี่ๆนะเป็นพระครูลุงวัดท่ากระบือค่ะพี่ๆเนาะพระครูลุงวัดท่ากระบือค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะสองห้าสามสามค่ะพี่เนาะพศสองห้าสามสามนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะพระครูลุงค่ะพี่ๆนะสวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆเนาะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พระครูลุงวัดท่ากระบือค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระ หลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ๆนะเขียนหลวงปู่เอี่ยมนะคะถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะด้านข้างด้านหน้าค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่ๆเนาะพระช่องน้องสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะคะ เขียนวันที่หกเดือนสิบเอ็ดค่ะพี่ๆเนาะ หลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ๆนะหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะน้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆเนาะเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆนะมีพระมาแบ่งปันพี่ๆเพียงเท่านี้นะคะ ชอบยังไงค่ะพี่ๆสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ถ้าน้องพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆเนาะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆเนาะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ